ช่วงนี้นะครับอาร์เซนอลพักใจกันที่ดูไบครับน้องๆก็เรียกว่าบินลัดฟ้าจากลอนดอนนะครับไปพักฮิวใจไปสภาพอากาศที่มันอบอุ่นหน่อยนะครับก็คล้ายๆบ้านเราแต่ว่าอุ่นอุ่นไม่เท่าบ้านเราบ้านเราอุ่นกว่าเยอะนะครับก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ อาร์เซนอลเริ่มทำในยุคหลังนะครับในช่วงที่ต้องบอกว่า กลางฤดูกาลเลยนะครับตอนนี้เรามีเวลาพักประมาณสักสิบวันนะครับ น้องๆก็ไปพักฮิวใจกันนะครับคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องของอาการบาดเจ็บกันหน่อยนะครับเราก็มาอัปเดตกันหน่อยกันแล้วกันนะครับว่าเนี่ยตอนนี้สถานการณ์นะครับบูโกโยซาก้าก็ดีเบนไวท์ก็ดีโทมิยาสึต่างๆนานาเนี่ยนะครับจะกลับมาฟิตพร้อมนะครับในฤดูกาลนี้ช่วงไหนอย่างไรนะครับและแต่ละคนเนี่ยอาการบาดเจ็บตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วบ้างนะครับนะอ่ะคลิปนี้ชวนคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับและคลิปนี้ครับอยากจะชวนทุกคนมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะอาร์เซนอลกันหน่อยครับมีหลายคนที่ต้องบอกว่าแวะเวียนเข้าสู่โรงพยาบาลกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับนะฤดูกาลนี้ก็เลยทำให้เราเนี่ยฟอร์มไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับไม่ได้ดีเท่าที่เราอยากให้มันเป็นนะครับก็ สาเหตุส่วนหนึ่งก็มันเถียงไม่ได้เลยครับมันเรื่องของเนี่ยตัวบาดเจ็บรบกวนนะครับ Hospital Ban เนี่ยกลับมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่ดีเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็ทยอยกลับมาได้รับการเยียวยาแล้วก็หายบาดเจ็บเยอะขึ้นนะครับแล้วก็โปรแกรมที่เอื้อนะครับเราตกรอบ เอฟ เอ คัพก็เลยไม่มีโปรแกรมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้ได้พักเต็มๆเลยนะฮะเจออีกทีนึงเนี่ยคือการไปเยือนเลสเตอร์วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ระหว่างนี้นะครับก็เลยอยากชวนทุกคนมาอัปเดตอาการบาดเจ็บกันหน่อยก็แล้วกันนะครับก็มาว่ากันเลยดีกว่านะครับตอนนี้นักเตะอาร์เซนอลที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยมีทั้งหมดห้าคน ห้าคนนะครับก็มีคนที่หนักหนาสาหัสสุดเนี่ยน่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสนะเจ็บ เอ ซี แอล นะครับ หนักหนามากนะครับกำลังกลับมาฟอร์มดีเลยนะครับก็เกมที่เสมอแมนยูในบ้านแล้วก็แพ้จุดโทษนั่นแหละนะครับเกมนั่นแหละนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ ทำให้กาเบรียลเชซุสเนี่ยปิดเทอมไปเลยนะครับฤดูกาลนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับไปลุ้นอีกทีนึงว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะกลับมาต้นฤดูกาลได้หรือเปล่านะครับเพราะปกติเนี่ยเอ็นไขว้หน้าเนี่ยนะครับ หรือว่าเอ็นเข่าเนี่ยนะครับ มักจะต้องรักษาพักฟื้นเนี่ยประมาณหนึ่งปีหรือว่าสิบสองเดือนนะครับไม่หนึ่งฤดูกาลเนี่ยมีสิบเอ็ดมีสิบเดือนนะครับก็บาดเจ็บไปช่วงต้นปีแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าหายอีกทีเนี่ยต้นปีหน้าเลยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจอันนี้แต่ละคนไม่เท่ากันนะแล้วก็กาเบรียลเชซุสเนี่ยเรียกว่ามีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ไปโดนเจ็บที่ฟุตบอลโลกกาตาร์นะครับไม่แน่ใจว่า สภาพร่างกายเนี่ยกลับมาจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับกาเบรียลเชซุสถือว่าเป็นข่าวร้ายสุดก็แล้วกันนะครับส่วนคนอื่นๆไล่เลียงเลยนะครับบูกาโยซาก้าหลายคนอยากรู้ว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาฉีก hamstring หลังอ่านะครับพูดภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมขออนุญาตเป็นภาษาไทยดีกว่านะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับก็ได้รับการผ่าตัดได้รับการ แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการพักฟื้นนะครับคาดการว่าเร็วที่สุดจะกลับมาในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้นะครับก็อาจจะทันได้บูกับเชลซีในกลางเดือนมีนานะครับอ่าคือถ้าสมมติกลับมาต้นเดือนมีนาเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่ใช่ตัวจริงหรอกนะครับก็อาจจะกลับมาเคาะสนิมก่อนกลับมาฟื้นฟูร่างกายก่อนนะครับแล้วก็น่าจะน่าจะนะนะฮะกับเชลซีน่าจะได้เริ่มต้นนะครับน่าจะได้แบบเป็นตัวจริงอะไรแบบนี้นะครับนะก็หวังว่าจะมาตามกำหนดนั่นเองนะครับส่วนอีกคนนึงครับกราเบรียลมาติเนลลี่ครับนะฮะก็ที่เดียวกันกับบูกาโยซาก้าเลยนะครับ แต่ว่าของมาร์ตี้เนี่ยไม่ต้องผ่าตัดนะไม่ไม่ได้ไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้นนะครับก็คาดการณ์ว่าจะพักประมาณหนึ่งเดือนนะครับมาร์ตี้นี่เพิ่งบาดเจ็บไปสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เรียกว่าเล่นไม่จบเกมด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าก็เป็นอาการบาดเจ็บเนี่ยที่ไม่ได้ถึงขั้นหนักหนาสาหัสแบบต้องผ่าตัดต้องมีการ แค่สแกนนะฮะ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ทราบผลแล้วนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็จะกลับมาช่วงเดียวกับที่บูกุโยซาก้ากลับมาด้วยนะบังเอิญนะแต่ซาก้าเจ็บไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนมาร์ตินเนลลี่เนี่ยนะครับก็กำลังจะทยอยหายเจ็บกลับมานั่นเองนะก็หวังว่า ช่วงเดือนมีนาจะเป็นช่วงที่เราฟอร์มดีนะครับแล้วก็ช่วงระหว่างนี้ทันเอ่อมกราคมไม่ใช่มกราคมกุมภาพันธ์นี้นะครับเหลืออีกไม่ไม่กี่เกมเนี่ยนะครับจะประคองตัวนะครับให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับมาร์ติเนลลี่เนี่ยเลวร้ายสุดเนี่ยจะมาปลายเดือนมีนานะอาจจะพลาดเกมกับเชลซีนะครับแล้วก็ ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกต่างๆนานาด้วยนะครับแล้วมันจะมีโปรแกรมทีมชาติช่วงปลายเดือนมีนานะครับก็อาจจะว้าไปอีกทีนึงเมษาอะไรแบบนี้อาจจะเป็นเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดอะไรแบบนั้นแถวนั้นเลยนะครับแต่ว่าก็ถือว่า มีผลกระทบแหละเพราะแนวรุกเราไม่ไม่ไม่ค่อยมีตัวเลือกแล้วนะครับถ้าบุกโยซาก้าเจ็บมาร์ติเนลลี่เจ็บ เจ็บกาเบรียลเจซุสเจ็บเนี่ยโอ้โหมันแทบจะเป็นสามตัวจริงได้เลยอะนะครับแล้วก็มีเหลือแค่ไคฮาวแวสนะครับ เลโนทอสซานะครับอีธานวาเนลี่แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับเหลือแค่สี่คนนะในตัวเลือกตัวเลือกในแนวรุกนะอ่ะประมาณนั้นก็แล้วกันนะครับคนต่อมาเบนจามินไว้นะครับบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับได้รับการผ่าตัดไปตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับจริงๆกำหนดกลับมาเนี่ยก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะก็คือเดือนนี้แหละนะครับจริงๆตั้งแต่ปลายมกราแล้วนะครับก็มีข่าวว่าตอนนี้ลงซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ มิเกลเตต้าเหมือน ให้สัมภาษณ์อย่างไม่เป็นทางการนะไม่ได้ official นะบอกว่าก็เกมกับเลสเตอร์เนี่ยน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะก็ลุ้นตัวจริงได้ไหมผมว่าลุ้นได้แต่ว่าผมเชื่อว่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบใช้อะนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยจูเลียนทิมเบอร์รับบทบาทได้ดีนะครับแล้วการที่ได้ไปพักผ่อนที่ดูไบเต็มข้อเต็ม steam แบบนี้เนี่ยนะครับก็น่าที่จะทำให้นักเตะกลับมามีความฟิตพร้อมสดชื่นนะครับน่าจะกลับมาด้วยความมุ่งมั่นนะครับผมก็เลยคิดว่าตำแหน่งแบ็คขวาของเบนไวท์เนี่ยให้ทางด้านจูเลียนทิมเบอร์ดูแลไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้แผงหลังเนี่ยโอเคเลยนะครับคาราฟิโอรีนะครับได้ไมค์ลุยส์เกลลี่มาอีกหนึ่งคนเหมือนซื้อนักเตะมาเพิ่มเลยนะครับวิลเลียมซาลิบามากาเยสนะครับหรือแม้กระทั่งยาคุบคิวิอออะไรพวกนี้พร้อมหมดเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บรบกวนนะส่วนอีกหนึ่งคนคนสุดท้ายครับอันนี้ผมไม่เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงเจ็บยาวนานขนาดนี้ครับทางด้านของทาคิฮิโร่โทมิยาสุครับนะฮะเจ็บที่บริเวณหัวเข่าเหมือนเบนไวท์นั่นแหละนะครับเจ็บหายกลับมาซ้อมเจ็บหายกลับมาซ้อมเจ็บประมาณ สามสี่ รอบเลยนะครับงงเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้มีรายงานว่า เขาจะไปผ่าตัดอะไรอย่างไรด้วยนะครับก็ทราบแค่ว่าเจ็บแค่นั้นเลยนะครับคนนี้ผมไม่สามารถประเมินได้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับนะเพราะว่า ข้อมูลมีไม่ได้เยอะมากนะครับก็ปกติเจ็บบริเวณหัวเข่าเนี่ยมันมีหลายเอาว่าเจ็บทุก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 ตำแหน่งแล้วมันมีหลายเลเวลนะหลายระดับนะครับระดับที่รุนแรงต้องผ่าตัดเลยระดับที่ แค่กายภาพก็เพียงพออะไรแบบนี้นะครับแต่ในรายของโทมิยาสุเนี่ยนะครับไม่ได้มีรายงานว่าเขาได้รับการผ่าตัดหรือบาดเจ็บหนักนะครับก็เรียกว่าฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่นั่นเองนะก็หวังว่าจะกลับมาทันภายในฤดูกาลนี้นะเพราะว่าฤดูกาลนี้โทมิยาสุแทบไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยนะก็เอาใจช่วยอยู่นะสำหรับแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้นั่นเองนะครับและคลิปนี้สนับสนุนโดย Major Cineplex ครับคิดถึงการดูภาพยนตร์เมื่อไหร่นะครับนึกถึงโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ได้เลยนะครับมีรูปแบบโรงเพียบเลยนะครับแล้วก็มีโรงภาพยนตร์ให้คุณได้ดูทั่วประเทศเลยนะครับไปเช็ครอบเช็คโรงหนังกันได้นะครับที่แอปพลิเคชันของ Major Cineplex แล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์ของ Major ด้วยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งครับชอบไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major นะก็ฝากไว้ด้วยครับ Major Cineplex ครับและนี่ก็คือ ห้า คนนะครับที่อาร์เซนอลไม่พร้อมในห่วงช่วงเวลานี้นะนะครับผมทวนนะ wrap up อย่างรวดเร็วนะนะครับก็ กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับเจ็บ บริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาฉีกนะครับก็น่าจะกลับมาในเดือนมีนาคมนี้นะครับแล้วก็บูกาโยซาก้านะครับเจ็บที่เดียวกันแต่ว่าผ่าตัดเลยนะครับก็น่าจะกลับมาในเดือนมีนาคมด้วยเช่นกันนะครับเบนไวท์กลับมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับก็เร็วสุดเนี่ยอาจจะได้เห็นเขามีชื่อสำรองในเกมที่เราไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็กาเบรียลเชซุสปิดเทอมเลยนะครับไม่สามารถที่จะเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ได้แล้วนะครับและคนสุดท้ายโทมิยาสึไม่สามารถตอบได้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับข้อมูลไม่มีมีมีไม่เพียงพอนะครับอ่ะใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับและนี่คือการอัปเดต เรื่องราวของนักเตะบาดเจ็บ Hospital Ban ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับเอาใจช่วยใครอยู่คอมเมนต์บอกเราด้วยและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วเร็วๆนี้นะครับเราจะมี meeting กันอีกแล้วนะครับดูฟุตบอลกันนะครับนะคาดการณ์ว่าจะเป็นเกมที่เราจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางด้านเวสต์แฮมนะใครที่อยากจะไปดูบอลด้วยกันเตรียมได้เลยนะครับเตรียมรอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมโพสต์ในช่องคุยกันเนอร์นี่แหละนะครับใครที่อยากไปดูด้วยกันนะคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ดีคราวหน้าสวัสดีนะครับ